สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันอังคารในช่วงเดือนมีนาคม และอันนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวมในเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ของคุณ คนที่เกิดในวันอังคาร แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าอันนี้เป็นการทำนายดวงโดยรวม เพราะว่า เอ่อเราไม่ได้เจาะจงกับท่านผู้ใดผู้หนึ่ง แต่เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการที่จะสื่อสารให้กับคนที่เกิดในวันอังคาร ซึ่งท่านมองเห็นแล้วว่าคุณเนี่ยกำลังจะมีปัญหา ในเรื่องการถูกหลอกถูกโกง ถูกเอาเปรียบ จากคนใกล้ตัว รวมถึงเอ่อการเอ่อ ไว้เนื้อเชื่อใจคนที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ย เอ่อพบเจอกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ซึ่ง ผู้จัดอยากให้คุณน่ะเก็บ คลิปวิดีโอนี้ไว้ ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นี้ยังไม่ได้เกิดขึ้น แต่ว่า มันอาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ คุณจะได้นำคลิปวิดีโอนี้มาประกอบ ในการตัดสินใจ และอย่าคิดว่าคำทำนายของผู้จัดจะออกมาในด้านลบ หรือว่าเหมือนกับว่าไม่ให้กำลังใจกัน แต่บอกได้เลยว่าอันนี้เป็นการอธิษฐานจากไพ่ แล้วก็ตั้งใจแปล ผลการทำนายออกมาด้วยความ ซื่อสัตย์ และความตั้งใจจริงที่จะช่วยเหลือป้องกัน ท่านที่เกิดในวันอังคารที่กำลังจะมีปัญหา ไพ่เจ็ดใบบนแถวแรก อันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่อง การงานการเงิน ซึ่งตอนนี้จะส่งผลกระทบให้กับคุณ เอ่อกรณีว่า ใครบางคนเนี่ยได้เอ่อร่วมทำลงทุนร่วมหุ้นทำธุรกิจกับเพื่อนฝูง หรือว่า ใครบางคนได้เข้ามาชักชวนให้คุณเนี่ย ไปทำงานร่วมกับเขาอาจจะเป็นบริษัทเล็กๆก็ได้ที่คุณตั้งขึ้นมาเป็นหุ้นส่วนกันเองในกลุ่ม เพื่อนฝูง หรือไม่เช่นนั้น ถ้าเป็นงานบริษัทที่คุณกำลังจะเข้าไปทำนะ สิ่งที่คุณจะต้องระวังในเหตุการณ์นี้ก็คือ คุณจะไม่ได้รับความเท่าเทียม นะไม่ได้รับความเป็นธรรมในที่ทำงานแห่งนี้หรือกับกลุ่มคนกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงคนที่คุณรู้จักก็ตาม อันนั้นก็คือพลังงานของไพ่สี่ถ้วย บวกกับ พลังงานของไพ่เด็กถือดาบแล้วก็ไพ่ หกไม้เท้า และก็ไพ่ The Justice ก็หมายความว่าสิ่งที่คุณจะต้องตรวจสอบความจริง หรือว่าคุณจะต้องมีหลักฐานในเรื่องการลงทุน หรือว่าเอกสารสัญญาที่คุณจะต้องทำขึ้นมาโดยทนายความหรือว่าผู้รู้กฎหมาย เพื่อให้เขาเนี่ยเป็นพยานให้กับคุณกับการลงทุนร่วมหุ้นกับใครก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้ ทีนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปสมัครงานเนี่ยนะ มันก็ไม่มีอะไรที่น่าจะเสียหายมาก อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าที่ทำงานเนี้ยเอ่อเอาเปรียบลูกจ้างนะ ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือคุณไม่มีความสุข หรือว่าเพื่อนร่วมงานอาจจะเป็นพวกประเภทเอ่อชอบกลั่นแกล้ง ขี้อิจฉา ขี้นินทา เห็นคุณเข้ามาใหม่ก็เอ่อพยายามตั้งแง่กับคุณอะไรพวกนี้นะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอไอ้เรื่องปัญหาพวกนี้ถือว่าจิ๊บจ้อยมาก คุณสามารถออกจากงานได้ มันก็ไม่มีปัญหาอะไร คุณก็ไปหางานใหม่ แต่สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นในครั้งนี้นอกเหนือจากงานที่คุณจะไปสมัครแล้วเนี่ย มันก็จะมีการที่ว่าใครเข้ามาชักชวนคุณให้มาร่วมหุ้นทำอะไรกับเขาอะนะ ทีนี้ไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณน่ะจะต้องยกเลิกการตัดสินใจ คุณยังมีทางเลือก คุณยังมีโอกาส นั่นก็คือไพ่ The Lovers และไพ่อัศวินถือเหรียญก็เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนกับคุณว่าคุณจะต้องระมัดระวัง แล้วก็ตรวจสอบให้ดี ในเรื่องผลประโยชน์ ในเรื่องการลงทุนของคุณ ที่ใครเข้ามาชักชวนคุณ อันนั้นก็คือพลังงานของไพ่สามถ้วย อาจจะเป็นเพื่อนฝูงคนที่คุณรู้จักจะสนิทหรือไม่สนิท แต่ว่าคุณก็คิดว่าเขาไว้ใจได้นะ คนพวกนี้มีความสามารถ แต่ก็บอกได้เลยว่ามันจะมีการหักหลังกัน หรือว่าคุณจะไม่ได้รับความเป็นธรรม เพราะว่าคนพวกนี้เขาอาจจะ set up แล้วก็มองหาเหยื่อที่เขาจะมาเอาเปรียบนะ รวมทั้งสถานการณ์ที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณคุณเป็นฝ่ายที่เป็นคนเก่งมีความสามารถดีกว่า เพราะว่ามันมีพลังงานของไพ่หกไม้เท้าด้วย ทีนี้บวกกับไพ่เด็กถือดาบเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวัง การถูกหักหลัง การถูกเอาเปรียบในความจริงใจจากเพื่อนฝูง คนที่เขาจะมาหลอกใช้คุณ อันนี้ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องระวัง แล้วก็รีบปกป้องผลประโยชน์ของคุณโดยด่วน ในเรื่องการงานการเงิน ส่วนในเรื่องเอ่อความรักความสัมพันธ์ ช่วงเวลานี้ถ้าเกิดว่าคุณน่ะได้ใช้ชีวิตอยู่กับใครบางคนมานานพอสมควรแล้ว แล้วคุณก็หมดความตื่นเต้น นะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่เห็นมีความคืบหน้าอะไรเลยอะ่ะ คุณไม่มีบ้านไม่มีรถไม่มีในสิ่งที่คุณได้คาดหวังอะ่ะ คือความสัมพันธ์มัน มันไปอย่างช้าๆแล้วมันก็น่าเบื่อ นะ คุณคาดหวังอะไรไม่ได้ กับ คู่ครองคนปัจจุบันของคุณ ทีนี้เอ่อคุณก็มีความรู้สึกว่า คุณต้องการที่จะเอ่อ ปรับเปลี่ยนหรือว่าออกจากจุดเดิม แต่ว่าอันนี้นะมันอาจจะเป็นไปได้ว่าอันนี้คือความคิดของคุณ หรืออาจจะเป็นความคิดของคู่ครองของคุณก็ได้ เพราะว่าอันนี้เราดูดวงโดยรวมในความสัมพันธ์ก็อาจจะเป็นคุณหรือเขา อันนี้คุณก็ต้องไป ตรวจสอบเอาเอง หลังจากที่คุณได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว ทีนี้ ใครคนใดคนหนึ่งในเหตุการณ์เนี้ยมองหาการเปลี่ยนแปลง มองหาการโยกย้าย เพราะว่า เรามองเห็นไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่ The Fool แล้วก็ไพ่ อัศวินถือถ้วยนะ ก็หมายความว่าในเหตุการณ์เนี้ยมีใครบางคนน่ะ plan ที่จะออกจากความสัมพันธ์ ที่เขาคิดว่ามัน ไม่มีความก้าวหน้าอาจจะเบื่อกันแล้วหมดรักกันแล้วหรือว่า ความสัมพันธ์มันไม่เป็นในอย่างที่คุณคาดหวังอะ่ะ กรณีว่าถ้าคุณเปรียบเทียบ ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่อื่นเนี่ย คุณอาจจะคิดว่าโอ้โหคนอื่นเนี่ยเขามีนั่นมีนี่ แต่ของคุณเนี่ยมันไปไม่ถึงไหนเลยมันมันดูแล้วน่าเบื่อ เพราะมันเป็นพลังงานของไพ่อัศวินถือเหรียญ ทีนี้ ใครบางคนในเหตุการณ์เนี้ยเขาคิดที่จะออกจากความสัมพันธ์ ทีนี้ไพ่ก็ ต้องการที่จะเตือน คุณ หรือถ้าเป็นฝ่ายคู่ครองของคุณ ก็ไม่รู้ว่าคุณจะไปเตือนเขาได้หรือเปล่า หรือว่าผู้จัดจะไปเตือนเขาได้ไหม ถ้าเขาไม่ได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ แต่บอกได้เลยว่าการตัดสินใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะออกจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เป็นความคิดที่ผิดพลาดมากๆนะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวคุณเองที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้ ถ้าเกิดว่าคุณ หยุดได้หรือว่าเลี่ยงได้ก็ขอให้คุณเลี่ยง เพราะว่า สิ่งที่คุณจะต้องหยุดหรือว่าจะต้องดูพฤติกรรมของ คนที่กำลังจะเข้ามานะ นั่นก็เป็นพลังงานของ คิงถือไม้เท้า นะ บวกกับ อัศวินถือถ้วย ทีนี้ไพ่ The Outcome อ่ะมันเป็นไพ่ ราชินีถือถ้วย อย่าคิดว่า อัศวินถือถ้วย ราชินีถือถ้วยแล้วทุกอย่างมันจะ perfect นะ เพราะว่าในเหตุการณ์นี้ไพ่ที่เป็นไพ่ใบใหญ่ เป็นพลังงานที่ค่อนข้างที่จะแรงมากๆที่ต้องการจะเตือนคุณว่า ผลจากการตัดสินใจของคุณเนี่ย จะพาให้คุณเนี่ยไปพบกับ ความผิดหวัง หรือว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดคิด โดยเฉพาะ ตัวแทนของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เป็นพลังงานของ คิงถือไม้เท้า แล้วก็ อัศวินถือถ้วยก็หมายความว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ control นะ แล้วถ้าเมื่อไหร่ เเขาเบื่อคุณ หรือว่าเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาคาดหวังจากตัวคุณ เขาพร้อมที่จะไปทันที หรือไม่งั้นเนี่ย ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอะนะ คุณก็จะ ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง หรือว่าคุณอาจจะอยู่ในสถานภาพที่เสียเปรียบ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีการเดินทางไกลโยกย้ายถิ่นฐาน เพราะว่าในเหตุการณ์เนี้ย มันมีโอกาสที่ คุณ หรือใครบางคนในเหตุการณ์เนี้ย มีสิทธิ์ที่จะเอ่อเดินทางไกลไปต่างประเทศเลยนะ มีโอกาสแบบขนาดนั้นเลย แต่ว่า ไปแล้วจะดีไหมดิไพ่ The Outcome ก็คือไพ่ ราชินีถือถ้วย คุณจะพบกับความผิดหวังในรูปแบบเดิมๆนะ แล้วแถมคุณจะต้องไปในอยู่ต่างเอ่อไปอยู่ในที่ต่างถิ่นต่างแดน ทีนี้ความเตรียมพร้อมของคุณอะ มีพอหรือเปล่า คุณมีญาติพี่น้องหรือมีเพื่อนฝูง อะไรไหม ทีนี้เนี่ยเอ่อ สิ่งที่ผู้จัดเห็นนะ คือไพ่เนี่ยเขาต้องการที่จะหยุดความคิดของคุณ เตือนสติคุณว่าถ้าคุณไปคุณเสียเปรียบ แล้วคุณ ไม่มีทางเลือกเลย นอกจากว่า เขาจะเอาเปรียบคุณแล้วเนี่ย คุณจะต้องไปทำงานหาเลี้ยงเขาอีก ถ้าเกิดว่ากรณีนี้ที่ว่ามีใครชักชวนให้คุณไปอยู่ต่างประเทศต่างแดน หรือว่า ต่างที่ต่างถิ่นจากที่ที่คุณเคยอยู่ณปัจจุบัน ก็บอกให้คุณ ศึกษาคนคนนี้ให้ดี หรือถ้าคุณคิดว่า เอ่ออันเนี้ยมันเป็นโอกาสของคุณแล้ว เพราะว่าไพ่ The Fool อ่ะใช่มันเป็นโอกาสที่มีเข้ามา แต่โอกาสในครั้งเนี้ยมันมีอุปสรรค รออยู่ข้างหน้า เพราะว่าคนที่เขาเข้ามาชักชวนคุณเนี่ย เขาไม่ใช่คนที่จะมาเลี้ยงดูปูเสือให้กับคุณ มองไม่เห็นเงิน มองไม่เห็นเหรียญที่ว่าเป็นพลังงานของความสุข ความมั่นคงที่คุณจะได้รับในหนทางข้างหน้า แต่ไพ่ The Outcome เป็นไพ่ราชินีถือถ้วย คุณจะนั่งเศร้า แล้วคุณก็จะนั่งเสียใจที่ว่าคุณอะคิดผิด ตัดสินใจผิด กับ การที่คุณเนี่ยโยกย้ายหรือว่าไว้ใจใครบางคนที่เข้ามาชักชวนคุณ ทีนี้ ก็ขอให้คุณน่ะมีสติกับการตัดสินใจ เพราะว่าอย่างที่บอกอะไพ่สามใบเป็นพลังงานที่ แรงมาก แล้วมันจะเกิดขึ้นจริง แล้วมันจะส่งผลให้กับคุณ ทีนี้ทุกอย่างก็ ขึ้นอยู่ที่คุณเลย ถ้าคุณไม่มีทางเลือกคุณคิดว่าไปอยู่เมืองนอกโอเค ฉันช่วยเหลือตัวเองได้ ฉันเตรียมพร้อมมาดี ภาษาอังกฤษดี เอ่อ ไปเรียนวิชาชีพมาอะไรมา เกิดกรณีว่าคุณถูกเขาทิ้ง นะ คุณก็ยังเอาตัวรอดได้ แต่ว่า คุณจะต้องเจอปัญหาอุปสรรคมากมายเลยแหละ กับการปรับตัวอะไรหลายๆอย่าง ฉะนั้นก็เตรียมตัวไปให้พร้อม ถ้าคุณคิดว่าอันนี้คือโอกาสของคุณ ก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ